วันนี้ก็เป็นวันหยุดเป็นวันว่าง ผมก็เลยต้องประกาศสถานการณ์ความหิว เตรียมรับชมกันครับ วันนี้เราจะมีเมนู หมูย่างน้ำจิ้มแจ่ว ไปกันเลย ขั้นตอนแรกนึ่งข้าวเหนียวก่อนเลย หลังจากที่เรารอข้าวเหนียวมาสักพักหนึ่งแล้ว เดี๋ยวผมจะเชิญผู้เชี่ยวชาญ เกี่ยวกับเรื่องเขย่าหวด มาให้คำปรึกษานะครับ อ้าว ผู้เชี่ยวชาญครับ ครับเชิญครับ
อันนี้ นึ่งข้าวเหนียว มันไอ้นี่จะใกล้จะสุกแล้วนะเอาเปิดฝา ก่อน แล้วก็ เขย่า แล้วก็เอาช้อนเนี่ยคน คนให้มันจะได้นิ่มๆ คน
โหมันก็นุ่มน่ากินมากเลยนะครับ
เนี่ยแล้วเราก็เขย่าอีก จะจุ่มน้ำ คน มันไปอีก
เสร็จแล้วเราก็
เสร็จแล้วปิดฝาไว้ก่อน
อ๋อให้มันระอุสักนิดใช่ไหม
มันยังไม่สุกดี เนี่ย ไว้อีกสักพักหนึ่ง แล้วก็เขย่าอีกทีแล้วก็คน
โอเคครับได้ความรู้มากเลยครับ หลังจากที่เรา ได้ ทำข้าวเหนียวเสร็จแล้วต่อไป เราก็จะเชิญ หมูซึ่งเป็นพระเอกของงานนี้ เตรียมตัวรับชมในตอนต่อไปครับ เรามาเริ่มย่างหมูกันเลยครับ โอ้ หมูเป็นสันคอนะครับติดมัน ไฟไม่ต้องแรงมากนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ไหม้เร็ว ก็ใช้ชีวิตเข้าอบลงบ้าง หลังจากนี้ก็รอหมูสุกครับ หลังจากพระเอกเราก็สุกได้ที่แล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมตัวหั่นได้เลย แล้วสุดท้ายนะครับ อาหารเราก็เรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็เป็นขั้นตอนการชิมนะครับ หมูย่างน้ำจิ้มแจ่ว นี่แจ่ว
อืมน่ากินมากเลย
ภรรยาผมทำมาผสมกับของผมบวกกับข้าวเหนียวของแม่ นี่ต้องเต็มเต็มอย่างนี้นะครับ เต็มเต็มแบบนี้
เป็นยังไงบ้าง <laughs> รสชาติ
Very good.
ทำเองอร่อยเอง นักเลงพอ